ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอิตาลีซีเรีย โบโลญญาชนะเฮลลาสเวโรนา สองศูนย์ ผลฟุตบอลสเปนลาลิกา เรอัลโซเซียดาดแพ้บิยาเรอัล หนึ่งสาม ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ไบเออร์เลเวอร์คูเซนชนะ เอฟ เอส วี ไมน์ ศูนย์ห้า ผล สองหนึ่ง ผลฟุตบอลฝรั่งเศสลีกหนึ่ง เม็ตซ์แพ้ลียง หนึ่งสอง ผลฟุตบอลเยอรมันบุนเดสลีกาสอง เอสวีวีเฮนไวบาเดน แพ้ เอสซีพาเดบอร์น ศูนย์เจ็ด ผล หนึ่งสอง โฮลสตีนคีน แพ้ซังเปาลี สามสี่ ผลฟุตบอลสเปนลาลิกาสอง เรอัลบายาโดลิดชนะเรอัลโอเบียโด สามศูนย์ ผลฟุตบอลอังกฤษแชมเปี้ยนชิพ โคเวนทรีซิตี้ แพ้เปรสตันนอร์ทเอนด์ ศูนย์สาม ลีดยูไนเต็ดชนะเลสเตอร์ซิตี้ สามหนึ่ง ผลฟุตบอลอิตาลีซีรีบี โคเซนซา แพ้ซามโดเรีย หนึ่งสอง ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีก ซัมซันสปอร์ ชนะเคเคอริเซอร์สปอร์ สามศูนย์ ผลฟุตบอลลีกาโปรตุเกส เอฟซีอารัวกา ชนะฟามาลิเกา สามสอง ผลฟุตบอลฮอลแลนด์เอเรดิวิซี เอฟซีอูเทคชนะเฮราเคิลอัลเมโล หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีก แลนเดอร์ เอฟซี ชนะลิงบี้ หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลเบลเยียมเฟิร์สดิวิชั่นเอ สปอร์ติ้งชาเลอรัว แพ้ลาซิงเกง ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลเยอรมนีลีกสาม พรูเซนมุสเตอร์ ชนะ เอ็ม เอส วี ดุยบวบ สามหนึ่ง ผลฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่น เซนต์แพทริกแอตเลติก แพ้โบฮีเมียน ศูนย์หนึ่ง เชลบอร์นชนะแชมร็อกโรเวอร์ สองหนึ่ง ด็อกเฮดายูไนเต็ด แพ้วอเตอร์ฟอร์ด เอฟซี หนึ่งสี่ ดันด็อก แพ้กันเวย์ยูไนเต็ด ศูนย์สอง ผลฟุตบอลญี่ปุ่น เจ หนึ่ง ลีก นาโกย่าแกรมปัส แพ้คาชิมะแอนเลอร์ ศู ย์สาม ผลฟุตบอลโปแลนด์เอ็กซ์ตร้าลาซา ปีเอสกรีวิสเสมอ คาโคเวียคราครอฟ ศูนย์ศูนย์ โปกอนเซซิน ชนะ แอล เค เอส ลอส สี่สอง ผลฟุตบอลอินเดียซูเปอร์ลีก เชนไนยิน เอฟซี แพ้มุมไบซิตี้ ศูนย์สอง ผลฟุตบอลออสเตรเลียเอลีก บริสเบนรอร์เสมอเวสเทิร์นยูไนเต็ด เอฟซี สองสอง ผลฟุตบอลฟินแลนด์ลีกคัพ ลาติ เสมอ ไอ เอฟ เค มาเรียฮาม หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลออสเตรเลียวิกตอเรียเนชั่นแนลพรีเมียร์ลีก เมลเบิร์นไนท์เสมอ อวอนเดล เอฟซี สามสาม กรีนกอลลี่ เอสซี ชนะ แมนนิงแฮม ยูไนเต็ดบลู สี่หนึ่ง ผลฟุตบอลโรมาเนียซูเปอร์ลีกา เอ เอฟ ซี เฮอร์แมนสตาร์ด ชนะ เอฟ ซี ยูไคโอวา หนึ่งเก้าสี่แปด ผล หนึ่งศูนย์ ซี เอฟ อาร์ คูด ชนะ ดินาโม บูคาเรสต์ สี่ศูนย์ ทีเด็ดเจ็ดแม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ดเจ็ดแม่นะคะ